สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอิงครับ เฮ็ดซุ้มประตูใหม่นะครับ สำหรับทางเข้าบ้าน นี่บ้านน้องคูน้อยนะครับ ทางเข้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทางเข้าบ้านน้องคู่ครับพี่น้อง นี่ พอดีจะแวะอุดหนุนนะครับ กาแฟร้านเปิดใหม่ครับพี่น้อง นี่ บ้านหนองคูน้อยนะครับ นี่คือบ้านหนองคูน้อยนะครับ มีร้านกาแฟเปิดใหม่ครับมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งครับว่าเป็นร้านกาแฟของใคร รสชาติสิผ่านบ่ เตย เตย ถ่ายรถขาวนะ นั่นละ หม่องรถขาวนั่นละ ป๊าด คนคือหลายแท้
อยากกินบ่
ป๊าด เตย ปื๊ด กาแฟตาหนวด ป๊าด มองเห็นหน้าเราเขาก็ยิ้มทันที เนื่องจากว่าเขารู้ว่าเราเป็นใครนะครับ เขา
ไม่ได้ใส่บาโทน
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยดาว
อีกหนึ่งธุรกิจนะครับ อีกหนึ่งธุรกิจ ป๊าด นมกระป๋องจักบาทครับ
มันนี่มีเขียนเอง
เอากาแฟ
เย็นบ่
เมนูแนะนำมาเลย มีไข่ถ้วยบ่
ไม่ ไม่ได้ออกมาขาย
โอ้
ใจเย็นๆ ไว้
สิมากินไข่ถ้วยดินี่
ต้องสั่งไว้แล้วค่อยมาเอาที่บ้าน
นาแววนะครับ นาแววกับนายโยเพิ่น ช่วงนี้เพิ่นมาทำธุรกิจเปิดร้านกาแฟอยู่บ้านหนองคูน้อยพี่น้อง ปากทางบ้านหนองคูน้อยนี่แหละ เปิดวันนี้วันแรกมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ยังไม่มีโปร
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาใกล้ๆ แวะมาสนับสนุนเพิ่นได้เด้อ เปิดจักโมงครับ
เปิด 7 โมงครึ่ง
7 โมงครึ่ง ปิด
5 โมงครึ่ง
ปิด 5 โมงครึ่ง อ๋อ คือว่าล่ะเนาะ ขายกาแฟสิปิดเดิกก็บ่ได้ จักผู้ใดสิกิน เอ้า มาแล้ว มาแล้ว พูด
อันนี้นมชาเขียวใส่ไข่มุก
นี่นะครับ เมนูครับพี่น้อง กาแฟเข้มข้น หวานมัน
ทำยังไง โอ้
เนสกาแฟ
หนูสั่งแบบคนไป
นายโยนะครับ นายโยมองเห็นกล้องแล้วตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับ
บ่าวโทนคนดังมา
ฮะ มาสนับสนุนแล้วเนาะ มาอุดหนุนแล้วเปิดร้านมื้อแรกว่าแม่นมีโปร มาฮอดเห็นแต่กระป๋องนม ก็เลยถามซื้อกระป๋องนมนำเพิ่น
ใช่เลย
นี่ครับ
นี่แบบ
นี่คือโทรสั่งได้แม่นบ่นี่
แบบว่าแยกๆ ตรงนั้น ปั่นนมสดแล้วก็แยก
นี่ครับ โทรสั่งได้เลยครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ต่อให้ลุงเบิ่งในภาพนะ สลอ
นี่
น่าจะหู
เย็นปั่น เพิ่มโอรีโอปีโป้ 5 บาท เพิ่มคาราเมล 5 บาท
รอ
คิวยาวครับ คิวยาว บ่ได้กินแล้วดอกมื้อนี้ น้าแววคิวยาวบ่นี่
ได้แล้วของบ่าวโทน
ฮะ ของผมได้เหรอ
ได้แล้ว
แก้วหนึ่งบ่ เอาอีก
เอาอย่างอ่ะ
เอาคือกันนั่นล่ะ จักบาท พิเศษ
บาทค่ะ
ไข่มุกบนแล้วบ่จ๊ะ
มีอยู่ค่ะ
หนูเอาเนี่ยเด้อ
เอา รอนานเลย
ก็ไม่อย่างครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะ
เปลี่ยน
ไอ้โอ้ ทำอะไร ผมเนี่ย
จอยลง
ก็ว่าอ้วนขึ้นเนี่ย
นายโย
ครับ
ใส่ล่ะคือบ่เอาแพะเอาหยังมาเลี้ยงไว้ในเดิ่นในหยังให้คนเบิ่งนำแหน่ มันได้บรรยากาศเด้
หลังบ่
เออ นี่ก็เฮ็ดคอกตีฮั้วคาวบอยล้อม แล้วก็ให้ปล่อยให้มันย่างกิน คนย่างมานั่งกินกาแฟเบิ่งแพะฮ้อง เออ ได้บรรยากาศคือหยังตั๋ว แต่ตัวสองตัวอยู่เฮือนนั่น มันฮ้องแฮงโพด มันฮ้องดุ
เฮ็ดอันนี้ของใหม่เหรอ
ฮะ
ของใหม่เหรอ
บ่ ยังบ่ทันได้เฮ็ด ยังบ่ฮู้ว่าจะเอาไปไว้หม่องใด เอาไว้หั่นล่ะ อยู่หลังบ้านนั่นล่ะ เห็นผู้ใดย่างไปก็ฮ้อง เอิ้นกินอย่างเดียวเลย มันบ่ได้ปล่อย สองทอง
ร้านแรก
ก็นี่แหล้วก็ว่าเปิดร้านมื้อแรกเนี่ยก็เลยมา
ใส่แค่อะไรนะ ใส่
สตรอเบอรี่ไม่ต้องใส่
ใช่ครับ
เข้าท่าไหมพี่น้อง เฮ็ดดีเด้อนี่
ใส่ไข่มุกแค่นมสดปั่นอันเดียว
ก็มาทำให้ไอก็ได้ตัว
ได้เห็นเลย
แต่ผู้ใดได้ผมเนี่ย
จ้า
ขายดีดิ
คนดังมาหาหมอ
เดี๋ยวสิ ไอ้ กินเบิ่งแล้วว่าสิเป็นจังใดสิบอกในคลิป <laughs> มาสนับสนุนได้เด้อพี่น้องนี่ผ่านไปผ่านมา เส้นทางบ้านหนองคูน้อยนะครับบ้านบัวระรม สำหรับ หนึ่งธุรกิจของนโยและนแหววนะครับกาแฟ ตะหนวดนะครับเป็น ไอ้เฟรนไชส์ นะครับ เปิด 7:30 ฮอด 5 โมงแลง เอาซิมเบิง ผ่านบ่ผ่าน
สินอนได้บ่อีกบ่นี่
ฮะ
สินอนได้อีกบ่
เอาโต๊ะคือว่าโต๊ะสิไปนอนอยู่ติ ฮะ โต๊ะยังคือว่าโต๊ะสิไปนอนอยู่ติไปนี่นี่ เอาก็ยังบ่ทันฮู้ว่า เพราะว่าเฮาก็บ่เคยกินคือกันนะ
ส่งๆกาแฟโบราณ
มันมีแบบปั่นกับบ่ปั่นไง ว่าสิไปเอาไข่ถ้วยมากินแล้วว่าเราบ่ทันได้เอาออกมา ต้องสั่งจังสิได้ออกมาพุ่นน่ะ
เอาไปส่ง ส่งไข่กาแฟโบราณ กาแฟถุงอ่ะ
บ่ได้นอนเนาะพอดีแล้วเตยเข้มขนาดนี้
ได้นอน
ส่วน <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่กินแต่กาแฟซองนะ บ่ได้กินกาแฟพวกนี้
เมื่อวานก็ตื่น6 โมงมางานศพอยู่สุวรรณ สุวรรณ เสร็จจากงานศพก็ยิงยาวโพนทองจน 24 25 ชั่วโมงจังได้นอนเมื่อกี้2 ชั่วโมง ก็ตื่น
25 ชั่วโมงนอน2 ชั่วโมงอ่ะสู้กันต่อไปครับ สำหรับ ต่อเตยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องที่สนับสนุนนะครับเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ